ช่วงนี้ก็กวาดอยู่นะครับผมเริ่มกวาดแล้วนะก็ที่นี่จะ มาทำร้านยางอีกที่หนึ่งนะครับจะย้ายมาจากพุทธสาครแล้วนะเพราะพุทธสาคร ยอดช่วงนี้ตกนะครับไม่มีกำไรนะครับผมก็จะมาอยู่แถวถนนพระราม2นะครับ นะ ก็อยู่ริมถนนพระราม2อยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตท.แล้วก็อยู่ด้านซ้ายก็จะเลี้ยวไป ถนนเอกชัยนะครับ อยู่ตรงใกล้ๆแยกเลี้ยวเอกชัยนี่แหละนะครับผม กำลังกวาดอยู่นะก็กว้างอยู่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับร้านยางร้านนี้นะครับ ก็จะย้ายมาจากถนนพุทธสาครนะครับก็มาอยู่ถนน พระราม2นะครับก็จะมียางเปอร์เซ็นต์นะขายที่นี่แหละนะ นี่ก็เพิ่ง ได้ที่แล้วก็ แต่โดยผมพาดูนิดนึงหน่อยๆ เนี่ยก็จะอยู่บริเวณโซนเนี้ย ริมถนนนั่นแหละ นั่นแหละต้นถนนริมถนนพระราม2นะครับแต่ว่าถ้าเราวิ่ง ตรงไปหน่อยก็จะเลี้ยวเข้าถนนเอกชัยแล้วนะด้านหน้านู้นนะครับ นะริมซ้ายน่าจะเหมาะเจาะพอดีนะครับผม นะก็กว้างอยู่นะครับก็กว้างอยู่ นี่กวาดเรียบร้อยแล้ววันอาทิตย์นะครับจะได้ย้ายมาที่นี่นะครับวันจันทร์เปิดนะครับวันจันทร์เปิดที่นี่นะครับ เอามอเตอร์ไซค์มานะครับวันนี้